ครับอาชีพกรรมกรจำเป็น ก็จากเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย นะครับ ทำงาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก สตาร์ทเงินเดือนอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบห้าบาท นะครับ จบจาก นักเรียนชั้นม หก หรือม สอง เปลี่ยนมาเป็นมศ สาม จบแล้วจากบ้านนอกเดินทางเข้ากรุงเทพ นะครับ ไม่มีญาติพี่น้อง ก็เข้าไปพักที่วัด ผมเข้าไปพักที่วัดราชนัดดานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า พักอยู่สามเดือนเพื่อรอไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการนะครับ ในที่สุดก็สอบผ่านเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย ทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก เรื่อยมานะครับ จนกระทั่ง ย้าย จากที่นู่นไปที่นี่ นะครับ ไต่ระดับมาจนกระทั่ง ตนเอง เต็มขั้น ก็ มีเงินเดือนพอได้ ใช้ เดือนต่อเดือน ก็อาศัยทำงานพิเศษโดยเล่นดนตรีกลางคืน ตั้งแต่ลพบุรี นะครับมาอุดร เล่นในไนท์คลับในห้องอาหาร ออกจากอุดรย้ายไปหาดใหญ่เล่นในโรงแรมในห้องอาหาร แล้วก็ขอย้ายกลับมาอุดรอีก ก็มาเล่นดนตรี จนกระทั่ง สถานบันเทิงถูก หมดสัญญาเช่า เขาเรียกคืนนะครับ พอถูกเรียกคืนรายได้พิเศษที่เรามีพอถูไถแต่ละเดือน ลูกหนึ่งเมียหนึ่งก็ น้อยลงไปครับ เงินที่ใช้ก็ไม่พอใช้ อย่าลืมว่าข้าราชการ เป็นข้าราชการสอบเข้าข้าราชการกว่าจะได้สอบแข่งขัน ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ปัจจุบันนี้ทุกคนก็อยากจะเป็นข้าราชการใครก็อยากเป็นข้าราชการ นะครับมาคิดดูแล้วว่าการเป็นข้าราชการก็คือกรรมกร ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ทุกคนเป็นกรรมกร ด้วยตนเองครับ ในตัวของตัวมันเองก็เป็นกรรมกร รับราชการ โดยอยู่บ้านพักของทางราชการสวัสดิการแจกจ่ายให้ก็คือบ้านพัก น้ำไฟฟรี นะครับ การรักษาพยาบาลฟรีทุกคนก็ ดิ้นรนขวนขวายสอบแข่งขัน เพื่อเข้าเป็นข้าราชการให้ได้ เงินเดือน สู้เอกชนไม่ได้แต่ก็ มีความมั่นคงนะครับ ถ้าคิดว่าถึงความมั่นคงก็ไม่เชิงมั่นคงนะครับถ้าเกิดไปทำผิดอะไรเข้าก็โดนเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับ รับราชการมาประมาณ ยี่สิบกว่าปีนะครับ จนกระทั่งมาคิดเมื่ออายุสี่สิบก็มานั่งคิดกันว่า อืมถ้าเรารับราชการอยู่งี้เราก็ จนเกษียณออกไปก็ยังไม่มีบ้านอยู่เป็นของตนเอง ถ้าไม่มีบ้านอยู่แล้วเราจะไปอยู่ไหนก็ไปเช่าแล้วเงินบำนาญเราจะพอเหรออายุมากขึ้นเราจะไปทำงานพิเศษอะไรล่ะไม่มีใครเขารับรองเป็นกรรมการเอ้ยเป็นกรรมกร หรือเป็นลูกจ้างแรงงานมันก็จะเหนื่อยเปล่า ก็ยัง ใช้เงินพอดีกับตัวเองไม่พอ ยาไส้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดอ่านว่าอืมถ้างั้น เราก็ต้องไปหาสิ่งที่ดีกว่าก็คือ โอกาสที่ดีกว่าในการไปหาทำงานต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดก็ปรึกษากับครอบครัว ในที่สุดก็ตัดสินใจ ไปทำงานต่างประเทศ จะเริ่มต้นยังไงล่ะ เพราะเราเป็นข้าราชการก็เลยไม่อยากไปถามแรงงาน นะครับ ก็มีเพื่อน รับส่งคนไปทำงานต่างประเทศขณะนั้น กำลังฟู่ฟ้ามีทั้งซาอุมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้ง หลายๆที่นะครับ ก็เลยไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็แนะนำว่าอ้าวอย่างนั้นเราไปญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สามสิบสาม นี่ คนไปทำงานต่างประเทศก็กำลังฟู่ฟ้าแล้วก็อาชีพของเพื่อนที่ส่งคนไปต่างประเทศ ก็ร่ำรวยไปตามๆกันนะครับโดนโกงมั่งอะไรมั่งนะครับ พวกที่สมัครไปทำงานโดนโกงมีเยอะแยะไปหมดทีนี้ความที่เรา กลัวว่า จะโดนโกง ก็เลยไปปรึกษาเพื่อน เอา ที่ไหนได้เพื่อนมันก็โกงเราเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นเรื่องสนุกสนานนะครับที่คิดว่าสนุกสนานแต่มันก็ลำบากนะครับไปเสียนามาเสียเมียนี่มันอยู่ในหลักเกณฑ์นะครับ ผมอยู่ในจำนวนนั้นคนหนึ่งเหมือนกันครับ เออ อันนี้ก็น่าสนุกในเรื่องชีวิตนะครับของกรรมกร จากข้าราชการ ลาออกเพื่อเดินทางไปเป็นกรรมกรพเนจรหรือกรรมกรจำเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยไม่ได้สมัครใจและไม่เคยมีฝีมือในเรื่องการเป็นกรรมกรเลยนะครับ เพื่อนก็แนะนำว่า เอ้ย ถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ย เองต้องมีเงินประกันอย่างน้อยๆสองแสนนะเว้ย ใส่สร้อยคอโชว์หน่อยว่าเราไปไปเที่ยว แล้วก็โดดร่มเลยไปเป็นโรบินฮูด <laughs> นะครับ ตกลงเพื่อนเราก็กินเราเหมือนกัน ถ้าเราไปยื่นวีซ่าในฐานะข้าราชการไปเที่ยว เราก็จะเสียเงินแค่ สามหมื่น สี่หมื่น บาทเท่านั้น แต่เพื่อนมันเรียกเอา แปดหมื่น บาทเฉพาะเรานะครับ มันบอกว่า ต้องอาไปเสียค่านู่นค่านี่ค่าคนนำทางไปหางานในต่างประเทศ อ้าว ก็เราไม่รู้ว่าไปต่างประเทศมันจะเป็นยังไง เพราะไม่มีประสบการณ์อ้าวเอาก็เอา แล้วจะเอาเงินไหนล่ะ ยืมสิครับ วิ่งไปยืมพี่สาวที่อยู่ฮ่องกงนะครับ สองแสนบาท เออ มาจ่ายให้เขาไป แปดหมื่น ก็เหลืออยู่แสนสอง แสนสองก็เตรียมนู่นเตรียมนี่ก็เหลือเงินติดกระเป๋าอยู่ประมาณแสนกว่า เงินแสนกว่าที่ติดกระเป๋าเนี่ย เพื่อนมันก็บอกว่าต้องพกไปนะ เพราะว่าไปที่นู่นเวลา เราไปได้งาน นายหน้าหางานก็อาจจะหักหัวคิว เออ หัวคิวทิ้งเป็นแสน อืม เป็นแสนก็แสน แล้วก็เตรียมตัวไว้นะครับ เดินทาง จากดอนเมืองเนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่าได้เดินทางง่ายๆนะครับ ผมลาทางราชการ สิบห้า วัน เพื่อเดินทางไปต่างประเทศ โดยไป เรียน ท่าน เจ้านายนะครับ เรียนท่านเจ้านาย ว่าถ้าเกิดว่าผมไปต่างประเทศแล้วไม่ได้งานกลับมา ผมขออนุญาตกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ท่านก็บอกเออไปเถอะ ค่าครองชีพในญี่ปุ่นนะมันไม่แพงหรอก มีหกพันบาทก็อยู่ได้แล้วทั้งเดือนว่างั้น ก็ใจชื้นขึ้นมาว่าท่านโอเค ผมก็ยื่นใบลาออกทิ้งไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ยื่นนะครับ ทิ้งไว้ให้เจ้าหน้าที่ เขาเก็บไว้ ถ้าโทรมาก็ ให้บอกว่าให้ยื่นก็จะจะได้ยื่นให้เลยอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการซิกแซกเพื่อเอาตัวรอด ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า มันจำเป็นนะ ในที่สุด ก็ นัดวันบิน แต่ไม่ได้บิน เออ มัน ไอ้เพื่อนเราเนี่ยมันพาไปนอนพักที่โรงแรมอยู่ที่ อะไรอะประตูน้ำ ในโรงแรมเล็กๆที่ประตูน้ำวันละไม่กี่บาท มันบอกว่า รออ่ารอตั๋วเครื่องบินว่างั้นเราก็ไม่เข้าใจ ทำไมตั๋วเครื่องบินมันซื้อยากซื้อเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ มันมาบอกว่า เราต้องรอจังหวะให้ญี่ปุ่นเขามีงานเทศกาลอะไรสักอย่าง เมื่อเขามีงานเทศกาล เราจะเข้าไปเที่ยว เราจะเข้าออกมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้เป็นคำกล่าวของเพื่อนนะครับ ผมก็เลย เอาวะ ไปก็ไป นอนก็นอน ไปนอนค้างอยู่ที่ ประตูน้ำน่ะร่วม ห้าวันนะครับ เสียเวลาไปตั้งนานร่วมห้าวันก็โอเคครับ ห้าก็ห้าก็เราไม่รู้อะนะครับ โอเคครับ อี พี หน้าผมจะมาบอก มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่าหลังจากที่พักจากโรงแรมแล้วได้ตั๋วเครื่องบินแล้ว ก่อนเดินทางมีอะไรเกิดขึ้นครับ พบกัน อี พี หน้าขอบคุณมากครับ อาจจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่คิดจะไปเดินทาง ไปทำงานต่างประเทศ เป็นประสบการณ์ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดราม่านิดหน่อย แต่ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศครับ พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ